รถกระบะ Smart Cab นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เอามาให้ได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ Mid Prerunner นะคะ Smart Cab ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สภาพสวยนางฟ้าแน่นอน ภายในสภาพใหม่กริบเลยนะคะ พี่ๆขานี่ เลขไมล์แท้เลขไมล์เดิมเลยเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองตัวแคปนะคะ สามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะ ตัวเบาะด้านหลังได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ กับราคาสุดพิเศษเลย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากใครที่กำลังตามหานะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่บริษัททอโต้นะคะ สาขาที่หนึ่งนะคะ พิกัดร้านเลยตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ ติดกับถนนใหญ่เลย ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ก็มีรถกระบะเกียร์ธรรมดาให้ได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ Mid Prerunner Smart Cab นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ กับราคาตั้งขาย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวเรานะมาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถเลยสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าไฟหน้าของเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ ไฟ Daytime Running Light มีให้ครบเลย โคมไฟใสๆนะคะพี่ๆไม่มีเหลืองไม่มีรอยแตกเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้จะได้เป็นโฉมหน้าหมูป่าแบบนี้นะ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ มีให้ครบเลย กระจังด้านหน้าจะได้เป็นโครเมียมแบบนี้นะ ตัวรถสีดำเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะสีสดมากๆนะตัวจริง ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ ขอบยางก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ขอบล้อนะคะไม่มีรอยขูดนะคะ ขีดหรือปีนฟุตบาทมาเลยนะคะ ยางนะคะ เหลือๆเลยดอกยางนะ ภายในซุ้มล้อนะคะ ไม่มีสนิมเลย บันไดทางขึ้นของเขามีให้ครบๆแบบนี้นะกล่องส่งมอบเราล้างทำความสะอาดให้ใหม่แน่นอน แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ พับและปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วในตัวนะคะ ฟิล์มคิ้วกันสาดนะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลย นี่สวยๆเมื่อเปิดเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีที่ กันรอยนะ นี่มีให้แบบนี้เลย ในส่วนของด้านในก็จะได้เป็นคุมโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะพวงมาลัยอ่ะ เบาะนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย แล้วก็คอนโซลหน้าสวยๆนะคะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย โครงสร้างนะคะเม็ดอาร์ตเดิมนะคะ พี่ๆดู เม็ดอาร์ตเดิมๆเลย เรียงกันสวยๆแบบนี้ไปเลยนะนี่เม็ดอาร์ตแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวแคปนะคะ สามารถเปิดได้แบบนี้นะ อ่าตัวแคปสามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวเบาะด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างนะ ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สภาพเบาะเนียนกริบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ แผ่นเพจตรงรุ่นเลย ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ รับประกันว่าโครงสร้างเกรด A คันนี้น้องๆ ป้ายแดงเลยนะคะพี่ๆ เลขไมล์แค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง อ่าเป็นเลขไมล์แท้เลขไมล์เดิมนะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะคะ บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลย รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกามาแน่นอนนะคะ สติกเกอร์นะ สวยๆนะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลย ด้านท้ายคันนี้จะได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ถอยนะคะ มีให้ สี่ จุดเลย กล้องมองหลังติดตั้งจากโรงงานมีให้ครบเลยนะคะ พี่ๆขาในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะคะ ไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีทรุดเลย ไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักมาแน่นอนนะ บอดี้ตัวรถฝั่งนี้เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะ สีดำสดๆแบบนี้นะคะ รับประกันว่าสีเดิมแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวออปชันด้านในนะ นี่ สวยๆ ใหม่ๆ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกปรับลงออโต้นะคะ บางคนขับ นี่เลขไมล์นะคะ วิ่งไปแค่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลนะคะ ตัวพวงมาลัยก็จะได้เป็นแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านบนตัวพวงมาลัยได้เลย รับสายวางสายได้เลยนะคะ พวงมาลัยไม่มีรอยถลอกเลย หน้าจอเป็นแบบสัมผัสทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ระบบแอร์อันนี้จะได้เป็นแบบอนาล็อกนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ manual หก speed นะ นี่ แล้วก็อันนี้จะมีสองโหมดนะคะ มี power mode กับ econ mode นะ เบาะนะคะ ฝั่งคนขับปรับไฟฟ้า สภาพเบาะสวยนะคะ ลูกค้า นี่ หัวน็อตนะคะ เดิมๆเลย ไม่มีถอด ไม่มีแกะมาแน่นอนนะ รับประกันว่าหัวน็อตเดิม โครงสร้างเม็ดอาร์ตเดิม นี่เม็ดอาร์ตเดิมๆเลย เรียงกันสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถห้องเครื่องนะคะคันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ลูกค้าได้เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ สะอาดแบบนี้เลย คราบน้ำมันเครื่องนะคะ ไม่มีไหลไม่มีซึมนะ รอยเม็ดอาร์ตรอยแต้มสีเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลย หัวน็อตภายในห้องเครื่องนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะลูกค้าดูรอยเหรียญบาทโครงสร้างเดิมหมดนะคะ รับประกันคานด้านหน้านะคะ ไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะ หรือว่าการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอน ฝากระโปรงนะคะ แท้เดิมนะของ Toyota นี่ มีตัวปั๊ม Toyota อยู่นะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะนะ แล้วก็แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ สติกเกอร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนเลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ รับประกันว่ารถโครงสร้างเดิมนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์เดิมๆเลย สำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้เป็น Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ Mid Prerunner Smart Cab นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นเอง หากใครสนใจอยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถกับเราได้นะคะ ลูกค้าโทรมาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ ดูคลิปนี้มานะคะ ออมแถมนะคะ ฟรีเลย ภาษีพรบนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็รับประกันให้ เครื่องยนต์แล้วก็เครื่องเกียร์นะคะ หนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น โลนะคะ แล้วก็แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะคะ ลูกค้าหากใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ